إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد ศรัทธาชนผู้มีอีหม่านที่รักยิ่งทั้งหลาย สิ่งที่เราท่านทั้งหลายนั้นจะต้องสะสม สิ่งที่เราจะต้องแสวงหานั้น ต้องเป็นสิ่งที่มีค่า เป็นสิ่งที่คุ้มทุนกับการที่เรานั้น สละ สรรพกำลัง ของเราที่มีอยู่นั้นทุ่มเทไปกับสิ่งนั้น ท่านครับ มันไม่มีอะไรที่มีค่ามากไปกว่า การที่เราได้สะสมการตักวาความยำเกรงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงตรัสเตือนเราท่านทั้งหลายว่า วะตะซะวะดู ท่านทั้งหลายนั้นจงสะสมเสบียงเถิด วะคอยรุซซาดิอัตตักวาและเสบียงที่ดีที่สุดนั่นคือการตักวาความยำเกรงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นคุตบะห์ในวันนี้จึงเป็นเนื้อหา ที่ตอบโจทย์ครับเรามีวิธีการอย่างไร มีหลักอย่างไร ที่จะทำให้เราได้เกิดการตักวา ในท่ามกลาง บททดสอบในท่ามกลาง ฟิตันความระส่ำระสาย ต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวเราเกิดขึ้นกับโลกเราในปัจจุบันนี้ เราจึงพบ ในชีวิตของเราในสังคมเรา สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นคือ ความอ่อนแอสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นคือความตระหนกตกใจสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นคือความ ฟูมฟายสิ่งที่เกิดขึ้นในความทุกข์ความลำบากในทุกมิติทุกย่างก้าวในการดำเนินชีวิตของเรา ด้วยเหตุนี้เองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงบอกถึง ความเป็นมนุษย์ อินนัลอินซานะคุลิกะฮะลูอา แท้จริงมนุษย์นั้นถูกมาในสภาพที่มีความหวั่นไหว เปราะบาง กับเรื่องราวกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น อย่างไรในคำว่าเปราะบางอิซามัสซะฮุลชัรรุยะซูอา เมื่อเรื่องร้ายวิกฤตปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นกับเขา คนส่วนใหญ่จะมีความตระหนก วิตกกังวล ซึมเศร้า วะอิซามัสซะฮุลค็อยรุมานูอา แต่ในขณะเดียวกันเมื่อเขาประสบกับสิ่งที่ดีๆเรื่องดีในชีวิตของเขา ริสกี หรือสิ่งที่เขาอยากจะได้ ส่วนใหญ่นั้นจะ มานูอาจะหวงแหน ไม่ยอมที่จะแบ่งปัน นั่นคือธรรมชาติโดยทั่วๆไปของความเป็นคน แต่ข่าวดีคืออะไรฮะ ข่าวดีคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อิสลามเรามา ข่าวดีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ สร้างเรามาแล้วมีเป้าหมายในการใช้ชีวิต ทุกครั้งที่มุสลิมทุกครั้งที่ผู้ศรัทธาที่แท้จริงตื่นมาในแต่ละวัน ในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละตึกในแต่ละเดือนในแต่ละปีและในชีวิตของเขา ในชีวิตของเขานั้นมีแต่ความดีงาม ชีวิตเขามีแต่ความสุข ถึงแม้ว่าสถานการณ์ถึงแม้ว่าเรื่องราวต่างๆรอบตัวเขานั้นจะมีความวุ่นวาย จะมีความตื่นตระหนก จะมีปัญหาจะมีอุปสรรคในระดับใดๆก็ตาม แต่ความพิเศษของคนที่เป็นมุมินผู้ศรัทธาที่แท้จริงนั้น เขากลับกลายเป็นคนที่ดี ได้ในทุกสถานการณ์ นั่นคือความโดดเด่นความสวยงามในอิสลามเราที่อัลลอฮ์ต้องการให้เกิดขึ้นกับเราท่านทั้งหลาย ในท่ามกลาง เรื่องที่เศร้า เรื่องที่มันไม่น่าจะเกิดกับความเป็นมุมินผู้ศรัทธา ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงประเด็นนี้ว่าอาญะบันลิอัมรินมุมิน เรื่องราวต่างๆเหตุการณ์ต่างๆของผู้ศรัทธาที่แท้จริงนั้นเป็นความมหัศจรรย์ มหัศจรรย์อย่างไง อินนะอัมรฮูกุลละฮูค็อยรุลละเพราะเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเขานั้นล้วนแล้วแต่เป็นคุณเป็นประโยชน์เป็นความดีกับเขา พี่น้องครับ ลองนึกถึงอายะห์เบื้องต้นที่ ได้กล่าวไว้ในช่วงแรกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกถึงลักษณะโดยธรรมชาติของมนุษย์นั้นถูกสร้างมาในสภาพที่อ่อนไหว เมื่อได้รับสิ่งที่เลวร้ายตระหนกตกใจแต่เมื่อได้รับความดีเขาลืมอัลลอฮ์ไม่ขอบคุณอัลลอฮ์เขาหวงแหน แต่กลับมีคนกลุ่มหนึ่งพี่น้องครับ ที่เขามีแต่เรื่องดีในชีวิตของเขา เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรเขามีแต่ดี ซึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้จำกัดในข้อนี้ความพิเศษของข้อนี้ว่า อินนะฮูไลซะซาลิกะอิลลาลิลมุมิน สิ่งนี้จะเกิดขึ้นเฉพาะกับคนที่เป็นมุมินผู้ศรัทธาที่แท้จริง ไม่ใช่เป็นมุสลิมโดยทั่วไปแต่เขาอัปเกรดยกระดับขึ้นมาเป็นมุมินผู้ศรัทธาที่แท้จริง สังเกตครับว่าเรานั้นอยู่ในระดับนี้ไหมครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางหลักเกณฑ์ไว้ว่า อินอัศอบัตุซัรรอ ชะกรัลลอฮ์ ยามที่เขาประสบกับเรื่องดีๆในชีวิตของเขา ได้รับริสกีได้รับความสำเร็จหายจากการเจ็บไข้ได้ป่วย เขาขอบคุณอัลลอฮ์ ในหัวใจของเขานั้นมั่นอยู่ตลอดเวลาว่าอัลลอฮ์พระเจ้า คือผู้ที่ให้กับเขาที่แท้จริง ถ้าอัลลอฮ์ให้ไม่มีใครมาห้าม แต่ถ้าอัลลอฮ์ห้ามไม่มีใครมาให้ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในเรื่องดุนยาเรื่องอาคิเราะห์ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือไม่ว่าจะเป็นการละหมาดวันนี้ที่เราได้มาละหมาดวันศุกร์นี้ที่สำเร็จได้นั้น จริงๆแล้วลึกๆแล้วนั้นอยู่ที่ความโปรดปรานความเตาฟีกความสำเร็จที่อัลลอฮ์ให้กับเรามาผ่านความมุมานะทุ่มเทของเรา แต่ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้ไม่ได้ หลายคนอยากจะมาละหมาดวันศุกร์แต่มีเหตุที่เกิดขึ้นกับเขาโรคภัยไข้เจ็บ ครับปัญหาอุปสรรคต่างๆนั้นขัดขวางเขาไม่ได้แต่เราอัลฮัมดุลิลละห์เราได้มาด้วยกับเตาฟีกความเมตตาของอัลลอฮ์นั้นดังนั้นพี่น้องครับ ลักษณะเกณฑ์ที่คนที่จะดีได้ดีทั้งขึ้นทั้งล่องนั้นดี ในชีวิตของเขามีแต่เรื่องดีนั้นคือหนึ่ง เมื่อมีเรื่องดีเกิดขึ้นกับเขาเขาขอบคุณอัลลอฮ์ กานะค็อยรุลละห์มันก็เป็นความดีที่กลับมาสู่ตัวเขาเพราะการขอบคุณอัลลอฮ์นั่นคือการตรึงการรักษา สิ่งที่ดีๆนั้นให้อยู่คงกับเขาและเป็นการเพิ่มพูนสิ่งที่ดีๆนั้นให้เกิดขึ้นกับเขา ละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุม หากเจ้าขอบคุณ เราก็จะเพิ่มความดีให้กับเขา พี่น้องครับนั่นคือเป็นเรื่องสำหรับวิถีชีวิตของเรา ให้ได้ขอบคุณอัลลอฮ์ ในทุกความดีที่เราได้รับ เชื่อม คอนเน็กเรากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้ ชีวิตของเราก็มีแต่เรื่องขอบคุณอัลลอฮ์มีแต่ ยึดอยู่กับอัลลอฮ์ซิกรุลลอฮ์รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้สารแห่งความสุขนั้นหลั่งมาเราจะมีความสุข และสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเรา เกณฑ์ข้อที่สองของคนที่ดีมีแต่ดีกับชีวิตมีแต่ดีกับดีในชีวิตของเขานั่นคือ อินอัศาบัตุดรอ ซะบะเราะกานะค็อยรุลละห์ พอเรื่องเดือดร้อน ปัญหา วิกฤต ความยุ่งยาก เกิดขึ้นกับเขา ซอบะเราะ เขาอดทน กานะค็อยรุลละห์สิ่งนี้ก็เป็นความดีกับเขา เพราะอะไรฮะ วะยุวัฟฟัสซอบิรูนะอัจรุฮุมบิฆอยริฮิซาบ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงตอบแทน คนที่ซอบัรอดทน อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ในโลกอาคิเราะห์ เขาจะพบว่าความดีที่ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้ทำเอาไว้ไม่ได้ละหมาดไว้ไม่ได้บวชไม่ได้ซอดาเกาะห์ แต่เขาจะเห็นความดีนั้นเกิดขึ้นกับเขาเขาจะแปลกใจ ครับว่าสิ่งนี้มันมาได้อย่างไร อัลลอฮ์ก็เฉลยครับว่านั่นคือ ความอดทนที่เขานั้นรับมือกับปัญหากับอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นกับเขาด้วยความอดทน และสิ่งที่ช่วยเขาด้วยความอดทนนั้นคืออะไรครับ สิ่งที่ทำให้เขาได้รับมือความอดทนในปัญหาในอุปสรรค นั่นคือความหวังนะพี่น้องครับ ความหวัง ในเราะห์มะห์ในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในอัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูทรงตรัสไว้ในประเด็นนี้อินตะกูนูตะอะละมูนะ ฟะอินนะฮุมยะอะละมูนะกะมาตะอะละมูนโอ้มุสลิมผู้ศรัทธาเอ๋ย ในขณะที่เจ้าประสบกับปัญหาความเดือดร้อน วิกฤตในชีวิตของเขา คนทั่วๆไปเขาก็เดือดร้อนเขาก็เจ็บเขาก็ลำบากเหมือนกับที่ท่านได้ประสบเช่นเดียวกัน ไม่ต่างกันมากพี่น้องครับ ขณะที่คนคนหนึ่งประสบกับความเดือดร้อนความเจ็บปวดหมอฉีดยาผ่าตัด คนทั่วๆไปและก็คนมุมินบอกไม่ได้ครับอาจจะปฏิเสธไม่ได้ครับว่าไม่เจ็บเจ็บพี่น้องครับแต่สิ่งที่บรรเทาความเจ็บและทำให้ความเจ็บนั้นหายไปนั่นคืออะไรครับ วะตัรญูนะมินัลลอฮ์มาลายัรญูน พวกท่านหวังในอัลลอฮ์ได้ในสิ่งที่คนทั่วไปหวังไม่ได้ หวังอะไรฮะ หวังการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหวังผลบุญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหวังการลบล้างความผิด ในบาปที่อาจจะละเมิดคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือวิถีชีวิตของบุคคลที่มีแต่ดีกับดีได้กับได้ในชีวิต ซึ่งเป็นชีวิต ที่น่าอิจฉาเป็นชีวิตที่มีความมหัศจรรย์ เป็นชีวิตที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสงวนไว้เฉพาะมุมินผู้ศรัทธาที่แท้จริงเท่านั้น ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับได้กล่าวกับเราได้กระตุ้น ให้เราได้เห็นถึงความสำคัญ ในเรื่องดังกล่าว นั่นคือให้เราได้มีความหนักแน่น มีการประเมินมีการตรวจสอบ โดยท่านรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวว่าอัลกัยส คนที่ฉลาดเนี่ย มันด้านะนัฟซะฮูบุคคลที่ตรวจสอบประเมินตัวเขาอยู่ตลอดเวลา ประเมินตรวจสอบว่าในวันนี้ มันดีพอแล้วหรือยังครับวิถีชีวิตของเราในวันนี้นะฮะ เราได้มีความสุขมั้ยไหมพี่น้องครับ กับการที่เรามีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีพระเจ้ามีชะรีอะห์บทบัญญัติ ที่เราได้ทำที่เราได้ทิ้งสนองเจตนารมณ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ลึกๆแล้วชีวิตของเรานั้น มีความสุขไหมครับ มีความอิ่มเอิบไหมครับ มีความอุ่นใจไหมครับในวันนี้กับสถานการณ์กับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมา นั่นคือเป็นคำถามที่อยากจะให้เรานั้นได้ตอบโจทย์แล้วก็ให้เราได้กลับมาบนหนทางที่ถูกทางพี่น้องครับในหนทางที่ใช่ ถ้าเป็นมุมินแล้วนั้นต้องเป็นคนเหมือนลักษณะที่อัลลอฮฺที่ท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้บอกลักษณะเราไว้แบบนั้น ครับต้องมีความสุขต้องได้รับความดี ในทุกมิติในชีวิตของเขาไม่ว่าเขาจะ อยู่ในสถานการณ์ใดๆก็ตาม ตื่นเช้ามาเขาจะมีพลังมีแรงบันดาลใจ ในการที่เขาจะก้าวย่างต่อไปในอนาคตของเขา ครับ สรุปพี่น้องครับในวันนี้ที่อยากจะ นำเสนอ ของคุตบะห์ในวันนี้ การที่คนคนหนึ่งจะรักษาตักวาได้การที่คนคนหนึ่งนั้นเขาจะมี ความสุขในชีวิตของเขาได้ในทุกสถานการณ์นั้นฝากไว้3เรื่องพี่น้องครับ1ครับชีวิตเขาต้องมีเป้าหมาย2ครับชีวิตของเขานั้นต้องแปลงเป้าหมายสู่การปฏิบัติ3ครับชีวิตของเขานั้นต้องมีการประเมินตรวจสอบ หลัก3ข้อนี้เป็นหลักสำคัญ ในทั้งเรื่องดุนยาทั้งในเรื่องของอาคิเราะห์ ต้องมีเป้าหมายข้อแรกพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสกับเราครับวะมาคอลักตุลญินนะวัลอินซะอิลาลิยะบุดูน เราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามิได้สร้างยินตนใดมิได้สร้างมนุษย์คนใดมานอกจากเพื่อได้สักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮฺคือให้มีเตาฮีด มีการศรัทธามีเป้าหมายที่เป็นการศรัทธา ศรัทธาที่จะแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์เมื่อได้ความโปรดปรานจากอัลลอฮ์และชีวิตของเรานั้นก็จะมีความสุขที่เป็นนิจนิรันดร์ในสวรรค์ นั้นการที่เราศรัทธามั่นกับอัลลอฮ์และการที่เรานั้นมีเป้าหมายว่าต้องไปสวรรค์นั้นคือเรื่องเดียวกัน นั้นต้องมีสิ่งนี้พี่น้องครับ สิ่งนี้นั้นจะเป็นพลังภายใน พลังที่ขับให้เขานั้นได้สู่การปฏิบัติ มี ชีวิตของเขานั้นมีชีวาชีวิตของเขานั้นมีความฝันชีวิตของเขานั้นมีเป้าหมาย มีแมปที่ปักเอาไว้มีแผนที่ที่ปักเอาไว้ มีหมุดที่ปักเอาไว้ จะเดินไปถึงจุดนั้นให้ได้ และเป้าหมายที่แท้จริงของเราพี่น้องครับมันไม่ใช่เพียงแค่ว่าความสุข ชั่วคราวความสุข ที่ หยาบๆไม่ใช่พี่น้องครับของเรานั้นเพื่อให้จะมีความสุขที่มันจีรังยั่งยืนกว่าความสุขที่ละเอียดกว่า ความสุขในสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ตาไม่เคยเห็นหูไม่เคยได้ยิน จินตนาการไม่เคยคิดคาดคิดว่าจะสุขระดับนี้ อะไรมันจะสุขมากยิ่งไปกว่าคนที่มีอีหม่านศรัทธาเมื่อเขาอยู่ในดุนยาก็มีความสุขอยู่แล้ว แต่เขายิ่งมีความสุขมากยิ่งกว่าคือในอาคิเราะห์ นั่นคือชีวิตที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นต้องการให้เกิดขึ้นกับเราท่านทั้งหลาย ผ่านบทบัญญัติผ่านเรื่องราวศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผ่านหลักการคือหนึ่งคุณต้องมีเป้าหมาย ปักเอาไว้ สองแปลงเป้าหมายสู่การปฏิบัติให้ได้ มันอามิลซอลิฮันมินซักรินเอาอุนซา วะฮุวะมุอ์มินุน ใครก็ตามไม่ว่าจะหญิงหรือชายก็ตามที่เขาได้ทำอามัลอิบาดะห์ได้ทำได้ปฏิบัติ ได้ action ได้มีนะชาต โดยที่เขามีอีหม่าน โลกภายในการศรัทธาของเขานี่เองพี่น้องครับศรัทธามั่นกับอัลลอฮ์รักในอัลลอฮ์มุ่งมั่นในอัลลอฮ์ทำให้เขาได้ปฏิบัติได้ทำในสิ่งที่ใช่ เขาถือศีลอดเพราะต้องการแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ส่วนเรื่องสุขภาพน้ำหนักจะลดหรือไม่เป็นผลพลอยได้ เขาไม่ดูดบุหรี่ไม่ใช่เพราะหมอห้ามครับเขาไม่ดูดบุหรี่เพราะต้องการให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเขา ส่วนผลเรื่องอื่นเป็นผลพลอยได้ และในทุกๆการกระทำชีวิตของเขา ทุกความดีทุกย่างก้าวของเขา เขาจะคิดอยู่ตลอดเวลาว่าสิ่งที่ทำนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทรงพอพระทัยไหม ภายใน ที่มั่นกับอัลลอฮ์ที่มีเป้าหมายเพื่อตอบโจทย์อัลลอฮ์ เพื่อให้ได้สวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันผลักดันให้เกิดการปฏิบัติ เกิดการทำและเกิดการทิ้ง ทั้งทำและทิ้งนั้นจะตอบโจทย์ข้อที่หนึ่งที่มีเป้าหมายเอาไว้ นั่นคือเรื่องราวที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นต้องการให้เกิดขึ้นกับเรา มุสลิมเราจึงมีพลังมีเป้าหมายในการทำความดี มีพลังในการที่ทะยานไปข้างหน้า บรรดาซอฮาบะห์ได้พิสูจน์แล้วพี่น้องครับความตายมันไม่ใช่เป็นอุปสรรคสำหรับเขา ท่านอับดุลลอฮ์บินอบีรอวาฮะห์ ในขณะที่รบใน สงครามมุตะห์ ในขณะนั้นพี่น้องครับท่านอยากจะกินอินทผลัม เพียงเม็ดหนึ่งแต่พออินทผลัมจะเข้าปากท่านบอกว่ามัน ยุ่งจนเกินไป ครับ เดี๋ยวให้ได้ทะยานสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเมื่อได้ อยู่ในสรภูมิของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเดี๋ยวไปกินในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาจะมีความมุ่งมั่น ท่านมาลิกบินนฎรท่าน อานัส บินมาลิก ลุงคุณลุงของท่าน อานัสบินมาลิก ในขณะที่ บรรดาซอฮาบะห์นั้นถูกตีร่นมาในสงครามอูฮุดแต่ท่านกลับทะยานไปข้างหน้า และท่านกลับว่าฉัน ได้กลิ่นสวรรค์แถวแถว ภูเขาอูฮุดนี้ และท่านจึงทุ่มเทสรรพกำลังเพื่อปกป้องอิสลามและท่านก็ได้สวรรค์คือได้ชะฮีดในสงครามนั้น นั่นคือเมื่อเราได้ศรัทธามีเป้าหมายแล้วต้องแปลงเป้าหมายสู่การปฏิบัติโดยอาศัยพลังภายในการเชื่อการศรัทธาของเรานั้นตอบโจทย์และสุดท้ายพี่น้องครับต้องประเมินต้องตรวจสอบ ตามที่กล่าวไปแล้ว ว่าในวันนี้มันเหลืออะไรไว้บ้างของเรา เราจะไปแล้วเหลืออะไรให้กับชีวิตของเรามันไม่ใช่เหลือคิดเพียงแค่เหลือเพียงแค่ทายาทเรา ไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องรองคิดถึงตัวเราก่อน บรรดาซอฮาบะห์ได้ถามว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ได้ถามว่า มีใครไหมที่พวกท่านเนี่ย รักในทรัพย์ของท่าน น้อยกว่ารักในทรัพย์ของลูกหลานบรรดาซอฮาบะห์กล่าวว่ายารอซูลุลลอฮ์พวกเราเนี่ยทุกคนเลยเนี่ยรักทรัพย์ที่เป็นของเรามากกว่าใช่ไหมครับ อยากจะโฉนดเป็นชื่อของเรามากกว่าในนี้ที่โอนเป็นชื่อของใครของใคร อยากจะเป็นของเรามากกว่า แต่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าในคำพูดของพวกท่านเนี่ยมันสวนทางมันขัดแย้ง กับการกระทำของท่านนะทุกคนเนี่ยกล่าวว่ารักทรัพย์อยากจะเป็นให้ทรัพย์บ้านหลังนี้สวนนี้รถนี้เป็นของเราแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ได้แบบนั้นพี่น้องครับ ความจริงคือท่านรอซูลได้กล่าวว่า อันนะมาละกะมากัดดามะ ทรัพย์ของท่านคือสิ่งที่ท่านได้ใช้ไป วะมาตะอัครฟะลิวะรอซะติกะทรัพย์ที่เหลือเป็นมรดก ท่านบอกกับเราว่าอย่างไรครับบอกกับเราในหะดีษหนึ่งให้ชัดเจนครับท่านได้กล่าวว่ายะกูลุบนุอาดัม มนุษย์ก็จะกล่าวกันว่ามาลีมาลีอันนี้เป็นทรัพย์ของฉันบ้านของฉันรถของฉัน แต่ท่านรอซูลได้กล่าวว่าอันนามาแล้วก็ทรัพย์ของท่านที่แท้จริงนั้น มาอากาลาวะอัฟนากิน ได้กินแล้วก็ถ่ายมา ว่าลาบิซาวะอับลา เสื้อผ้า ที่อยู่อาศัย ที่มันเก่าแล้วก็พังไปวะมาตะซัดดะกะวะอัมฎอ ท่านทรัพย์ของท่านที่ทำซอดะกอฮ์เสร็จเรียบร้อยโอนเรียบร้อยนั่นคือของของท่าน วะฆอยวะมาซิวาถ้ามันนอกจากนี้ ฟาลีวารอสดิกะมันเป็นของมรดกไม่ใช่ของท่านท่านไม่ได้เอาไป นั่นคือความจริงอันยิ่งใหญ่ที่เราต้องประเมินตัวเราในวันนี้ว่าเราทำอะไรเหลืออะไรไว้ให้กับเราบ้าง ที่จะไปในวันข้างหน้าอบูฮุรอยเราะห์ก่อนที่ท่านเสียชีวิตท่านร้องไห้คนรอบข้างท่าน ถามว่าท่านร้องไห้เพราะอะไรท่านกลัวหรือท่านบอกว่าฉันไม่ได้ร้องไห้เสียใจเพราะว่ากลัวลูกหลานฉันจะเป็นยังไงไม่ได้ใส่ใจแต่ฉันกลัวว่าข้างหน้าฉันกำลังจะเดินทางไกล ข้างหน้ามีทางแยกมีไป ขวาไปสวรรค์ซ้ายไปนรกฉันไม่รู้ว่าฉันจะไปทางไหนนั่นคืออบูฮุรอยเราะห์คนที่บันทึกหะดีษมากที่สุดพี่น้องครับเขายังมีความรู้สึกแบบนี้ เราท่านทั้งหลายแล้วครับในวันนี้ ได้มีความตระหนักกลัวไหมครับว่าข้างหน้าชีวิตข้างหน้าที่มันยังยาวไกลเราจะไปทางไหน นั้นในวันนี้ จึงเป็นโอกาส ที่เรานั้นจะต้องเสาะแสวงหา เสบียงที่มีความยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา ขอให้ชีวิตของเราทุกย่างก้าวของเราที่ใช้ชีวิตในดุนยานี้เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังความดีงามไปด้วยการสะสมเสบียงชีวิตที่มีเป้าหมาย ชีวิตที่มีพลัง แปลงเป้าหมายสู่การปฏิบัติแล้วก็อย่าลืมประเมินตรวจสอบครับว่า ยะอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮ์วัลตันซุรนัฟซุมมากัดดะมัตลิกัด จงประเมินว่า สิ่งที่ทำในวันนี้ มันยังพอเพียงที่จะใช้ชีวิตในวันข้างหน้าหรือไม่ อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมบ ฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม